สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวกันในบทที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นบทที่แบบหลายคนบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆของเรื่องเลย
ใช่เลยค่ะ เราจะพาไปดูบรรยากาศที่หน้าโรงเรียนมัธยมเซียงอยู่ครับ คือดูเผินๆมันก็เหมือนตอนเช้าวันธรรมดาทั่วไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น
เมื่อมีตัวละครคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา แล้วก็มาสั่นคลอนโครงสร้างอำนาจเดิมๆในโรงเรียนจนแบบพังไม่เป็นท่าเลยครับ
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้มันลึกกว่าแค่เรื่องใครมาโรงเรียนนะ แต่มันคือการสำรวจเรื่องสถานะทางสังคมแบบเข้มข้นเลย
อ๋อ social status
ในโลกของโรงเรียนมัธยมเนี่ย คือความสวย ความรวย อิทธิพล พวกนี้มันแทบจะเป็นทุกอย่างเลยนะ ที่กำหนดคุณค่าของคน
จริงครับ
แต่เรื่องราวในบทนี้จะทำให้เราเห็นเลยว่า ไอ้สิ่งที่ดูเหมือนจะมั่นคงพวกนี้จริง ๆ แล้วมันเปราะบางมากแค่ไหน เวลาไปเจอกับพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น
เป็นพลังที่มองไม่เห็นด้วย
ใช่ค่ะ มันคือการปะทะกันของอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่ที่แบบน่าติดตามมาก
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฉากแรกเลยดีกว่า ที่หน้าประตูโรงเรียนมัธยมเซียงหยู บรรยากาศตอนเช้าก็คึกคัก
อือหือ
เรื่องราวก็พาเราไปรู้จักกับผู้หญิงสองคนครับ คนแรกคือฮันสเวีย คือในเรื่องบรรยายว่าเธอสวยสมบูรณ์แบบมาก เหมือนดอกบัวในสระศักดิ์สิทธิ์เลย
โอ้โห บรรยายซะเห็นภาพเลย
ใช่ครับ คือทั้งสวยบ้านรวย เป็นที่ชื่นชมของทุกคน แล้วก็มีเพื่อนสนิทของเธอชื่อฉินชิงครับ คนนี้ก็น่ารักสดใสเหมือนกัน
แต่สิ่งที่น่าสนใจมันซ่อนอยู่ใต้ภาพลักษณ์ที่ดูสวยงามนี้แหละค่ะ
ยังไงครับ
คือตอนที่ฉินชิง ชวนฮันเสวียคุยเรื่องโอหยางอยู่ ผู้ชายที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโรงเรียน ที่ใครๆก็รู้ว่ากำลังตามจีบฮันเสวียอยู่
อ๋อ คนดังของโรงเรียน
ใช่ แต่ฮันเสวียกลับทำท่าทีแบบไม่สนใจเลยสักนิดเดียว
ใช่เลยครับ แล้วตรงนี้แหละที่เราได้เห็นความคิดจริง ๆ ของฉินชิงเป็นครั้งแรกเลย คือปากก็ยิ้มแย้มชวนเพื่อนคุยนะ
แต่ในใจนี่คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยครับ ในเรื่องบรรยายความคิดของเธอว่าแอบด่าฮันเสวียว่าหยิ่งยโส แล้วก็แบบอิจฉาในความเพียบพร้อมของเพื่อนมากๆ แต่ทั้งหมดนี้คือต้องซ่อนไว้ให้มิดเลยนะ
อืเพื่อรักษาสภาพความเป็นเพื่อนเอาไว้
ใช่ครับ
ถ้าจะวิเคราะห์ตรงนี้ให้ลึกลงไปอีกนิดนะคะ สิ่งที่เราเห็นกับฉินชิงเนี่ย มันไม่ใช่แค่อิจฉาธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าการคำนวณทางสังคม
การคำนวณทางสังคม
ใช่ค่ะ เธอรู้ดีว่าการได้อยู่ใกล้ชิดกับฮันสเวีย ซึ่งเป็นคนที่มีทุนทางสังคมสูงที่สุดในโรงเรียนเนี่ย มันทำให้สถานะของเธอดีขึ้นด้วย
อ๋อ เหมือนเกาะเพื่อนดังว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเหมือนการลงทุนอย่างหนึ่ง คือยอมกดความรู้สึกจริง ๆ ของตัวเองเอาไว้ เพื่อแลกกับการได้เข้าถึงอำนาจบารมีของเพื่อน
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันดูซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องหมั่นไส้เพื่อน แต่เป็นการวางหมากทางสังคมเลย เหมือนกับว่ามิตรภาพของพวกเธอไม่ได้อยู่บนความจริงใจ100%
มันมีเรื่องผลประโยชน์ทางสถานะแฝงอยู่ด้วย แล้วความรู้สึกที่ถูกกดไว้นี่แหละ ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลารอวันทำงานเลย
ถูกต้องเลยครับ
มันคือฉากหลังที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เพราะมันแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างอำนาจเดิมมันมีความตึงเครียดซ่อนอยู่ข้างใน พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ
และตัวกระตุ้นที่ว่าก็มาถึงจริง ๆ ครับ แบบไม่ให้สุ้มให้เสียงเลย
มาแบบปุบปับเลย
ใช่ครับ จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องด้วยความตื่นเต้นของกลุ่มนักเรียนหญิงดังขึ้นมา พวกเธอแตกตื่นกับการมาถึงของผู้ชายคนหนึ่ง
อือหือ
พร้อมกับคำพูดที่เหมือนเป็นแรงสั่นสะเทือนไปทั้งแถบนั้นเลยว่า เขาหล่อกว่าโอหยางอยู่เสียอีก
โห ประโยคนี้สำคัญมากนะคะ มันไม่ใช่แค่การชมว่าใครหน้าตาดีนะ แต่มันคือการท้าทาย
ท้าทายเลยเหรอครับ
ใช่ ท้าทายสัญลักษณ์ของความเป็นที่หนึ่งโดยตรงเลย ในโลกของโรงเรียนนี้โอหยางอยู่คือมาตรฐานสูงสุด
คือเบอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะ การมีคนถูกเอาไปเปรียบเทียบแล้วเหนือกว่า มันจึงเป็นการประกาศสงครามทางสถานะไกลๆเลย โดยที่เจ้าตัวยังไม่ทันได้ทำอะไรด้วยซ้ำ
จริงด้วยครับ แล้วภาพของเยหยิวที่เราเห็นจากคำบรรยายก็คือ ผู้ชายผมดำยุ่งๆหน่อย ดวงตาสดใสเหมือนอัญมณีสีดำ สันจมูกโด่ง คือดูดีแบบไม่ต้องพยายาม
แล้วปฏิกิริยาของตัวละครก็น่าสนใจมาก โดยเฉพาะฉินชิง
คนนี้คือพลิกเลยครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือ ตอนแรกยังทำท่ารังเกียจ บอกว่าไม่มีทางที่ใครจะหล่อกว่าโอยางอยู่ได้หรอก แต่พอได้เห็นเยอยู่ใกล้ๆเท่านั้นแหละครับ
ลืมทุกอย่างที่เคยพูดไปหมดเลยใช่ไหมคะ
หมดเลย
กลายเป็นคนที่ตื่นเต้นที่สุด ร้องบอกฮันเสวียว่า ดูสิ เขาหล่อจริง ๆ การเปลี่ยนท่าทีเร็วขนาดนี้ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่ามาตรฐานที่เธอยึดถือมันผิวเผินแค่ไหน
อืม
ตอนแรกโอวายางอยู่คือที่สุดเพราะหล่อและรวย แต่พอมีตัวเลือกที่ดูดีกว่าในแง่รูปลักษณ์ปรากฏตัวขึ้นมา เธอก็พร้อมจะเปลี่ยนข้างทันทีเลย
พลิกเร็วยิ่งกว่าอะไรดี ส่วนฮันเสวียก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ เธอไม่ได้ตื่นเต้นออกนอกหน้าขนาดนั้น
อืม
แต่ในใจกลับรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงขึ้น แล้วก็รู้สึกคุ้นหน้าผู้ชายคนนี้มาก เหมือนจะเป็นเย่อยู่เพื่อนร่วมโต๊ะของเธอเอง
แต่ก็ไม่แน่ใจ
ใช่ครับ ไม่กล้ายืนยัน เพราะภาพของเย่อยู่ที่เธอจำได้ มันช่างเลือนรางมืดมัว แล้วก็ต่างจากคนตรงหน้าอย่างสิ้นเชิง ตรงนี้น่าสนใจมากนะ เป็นเพื่อนร่วมโต๊ะกันมา 3 ปี แต่แทบจะจำหน้าไม่ได้
นี่แหละค่ะคือประเด็นสำคัญ ความทรงจำที่เลือนรางของฮันเสวีย มันบอกเราทุกอย่างเลยว่า ในอดีต เย่อยู่เป็นคนที่ไม่มีตัวตน
อ๋อ
ในสายตาของคนอื่น เขาอาจจะนั่งอยู่ตรงนั้นทุกวัน แต่ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครให้ความสำคัญ เขาเป็นเหมือนอากาศธาตุ
เหมือนเป็นคนนอกสายตามาตลอด
ใช่ค่ะ การที่คนแบบนี้จู่ๆก็เปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลายเป็นจุดสนใจได้ มันเลยเป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็แทบไม่น่าเชื่อ มันทำให้การปรากฏตัวครั้งนี้ของเขามีมิติมากขึ้นว่า เกิดอะไรขึ้นกับเขา อะไรทำให้เขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
มันไม่ใช่แค่หล่อขึ้น
มันคือการเปลี่ยนจากคนที่มองไม่เห็น มาเป็นคนที่ทุกคนต้องมอง
เรื่องที่หน้าโรงเรียนก็ว่าเข้มข้นแล้วนะครับ แต่พอเข้ามาในห้องเรียนนี่แหละ คือจุดเดือดของจริงเลย
ใช่ค่ะ
ฉากตัดเข้ามาในห้องเรียนชั้น 12 ห้องหนึ่ง พอเย่อยู่ก้าวเข้ามาเท่านั้นแหละครับ บรรยากาศที่เคยเสียงดังก็เงียบกริบลงทันที
ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาเลย
ใช่ครับ ราวกับเป็นสิ่งแปลกปลอม นักเรียนหญิงบางคนถึงกับอุทานว่าหล่อออกมาเบา
และแน่นอนว่าคนที่เคยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลมาตลอดอย่างโอยังอยู่ ย่อมทนไม่ได้
ๆ ทนไม่ได้แน่
ที่สปอตไลท์ถูกแย่งไป เขาเลยต้องลุกขึ้นมาเพื่อทวงคืนพื้นที่ของตัวเองทันที มันคือสัญชาตญาณของจ่าฝูงที่ถูกท้าทายค่ะ
ๆ เขาทำจริง ๆ ครับ โอยังอยู่ลุกขึ้นยืนแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเลยว่า นี่คือชั้น 12 ห้องหนึ่ง แกเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่
โอ้โห เปิดฉากเลย
แต่เย่อยู่กลับนิ่งมากครับ เขาตอบกลับไปเรียบๆว่า ชื่อของฉันคือเย่อยู่ และแกกำลังขวางทางฉันอยู่
อืม
โอยังอยู่แทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขาเยาะเย้กลับไปทันทีว่า จะเป็นไปได้ยังไง คนหล่อๆตรงหน้าเนี่ยนะ คือเย่อยู่คนเดิมที่เขาเคยดูถูกว่าเป็นแค่มดปลวก
และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้าที่ไม่ใช่การใช้กำลังกายเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือสงครามจิตวิทยาล้วน
สงครามจิตวิทยา
ๆ ใช่ค่ะ มันคือการปะทะกันของพลังหรือ presence ที่มองไม่เห็น
ใช่เลยครับ ฉากนี้ถูกบรรยายไว้อย่างกับหนังเลย คือเย่อยู่ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของโอวหยางหยู
อือฮึ
พร้อมกับปลดปล่อยพลังประหลาดที่มองไม่เห็นออกมา มันถูกบรรยายว่าเหมือนมีแสงประหลาดพุ่งออกจากร่างของเขา ตรงเข้าใส่โอวหยางหยู เหมือนดาบที่คมกริบ
โห
โอหยางหยูถึงกับตาเบิกว่าง พูดอะไรไม่ออก ขาสั่นเหงื่อการแตกพลั่ก ในความรู้สึกของเขาตอนนั้น มันเหมือนถูกดาบจริง ๆ แทงเข้าที่กลางอกเลยครับ
ภาพเปรียบเทียบเรื่องดาบที่มองไม่เห็นนี่สุดยอดมากเลยค่ะ มันคืออะไรกันแน่ คือถ้าเรามองในเชิงจิตวิทยานะ มันอาจจะไม่ใช่พลังวิเศษก็ได้
อ๋อ มันอาจจะไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติ
ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นภาวะที่ความมั่นใจอย่างท่วมท้นของคนหนึ่งไปปะทะเข้ากับความไม่มั่นคงที่ซ่อนอยู่ลึกๆของอีกคนหนึ่งอย่างจัง
อืม
โอหยางอยู่ไม่เคยเจอใครที่กล้าท้าทายเขาแบบนี้ ไม่เคยเจอสายตาที่นิ่งและลึกขนาดนี้ อำนาจทั้งหมดที่เขาสร้างมา มันพังคลืนลงในวินาทีนั้นเลย
ความรู้สึกเหมือนถูกแทง มันก็คือ
มันคืออาการทางกายที่ตอบสนองต่อการพังทลายทางจิตใจอย่างรุนแรง เขาแพ้แล้ว แพ้ทั้งที่ยังไม่ได้แตะตัวกันเลยด้วยซ้ำ
แสดงว่าถ้าสมมติว่าโอหยางอยู่ใจแข็งกว่านี้ ผลอาจจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้เหรอครับ
เป็นไปได้ค่ะ หรืออย่างน้อยเขาก็อาจจะไม่อ่อนแอลงขนาดนี้ แต่นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าอำนาจของโอหยางอยู่มันตั้งอยู่บนฐานที่ไม่มั่นคง
อืม
มันคืออำนาจที่ได้มาจากการยอมรับของคนอื่น พอมีคนคนหนึ่งที่ไม่ยอมรับ แถมยังฉายออร่าที่เหนือกว่าออกมา เขาก็ไปไม่เป็นเลย
เหมือนอำนาจของเขาเป็นแค่ภาพลวงตา
ใช่ค่ะ ที่ทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมา และเย่อยู่ก็คือคนแรกที่เดินเข้าไปกระชากภาพลวงตานั้นทิ้ง
หลังจากที่เย่อยู่เดินผ่านไปหาที่นั่งของตัวเอง โอหยางอยู่ที่เสียหน้าอย่างรุนแรงก็พยายามจะกู้สถานการณ์กลับมานะ
ยังไม่ยอมแพ้
ย้ำครับ ตะโกนลั่นห้องเลยว่า เขาไม่ใช่เย่อยู่แน่ ๆ มันจะเป็นไปได้ยังไง เหมือนเป็นการปฏิเสธความจริงเพื่อรักษาหน้าตัวเองเอาไว้
แต่มันสายเกินไปแล้วค่ะ เพราะว่าผู้พิพากษาคนสุดท้ายกำลังจะเดินเข้ามาในห้อง
ใช่ครับ ในจังหวะนั้นเอง ฮันเสวียก็ปรากฏตัวขึ้นที่ประตูห้องเรียน เธอจ้องมองแผ่นหลังของเย่อยู่ด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน แต่แล้วเธอก็พูดประโยคสั้นๆ ที่ทรงพลังที่สุดออกมา
อืม
ด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะของเธอว่า เขาคือเย่อยู่
คำพูดสั้นๆ แค่นี้ล่ะค่ะ คือหมัดน็อกเอาท์คือคำตัดสินสุดท้ายที่ปิดเกมทุกอย่าง
มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับคำยืนยันของฮันเสวียเหมือนเป็นการตอกฝาโลงอำนาจของโอเวียงอยู่แบบสนิทเลย
จบเลย
โอเวียงอยู่ยังพยายามจะเข้าไปห้ามฮันเสวียนะ บอกว่าอย่าไปหลงเชื่อเขา แต่ฮันเสวียกลับขมวดคิ้ว แล้วพูดประโยคที่เด็ดขาดมากว่า โอเวียงอยู่ นี่โต๊ะของเพื่อนร่วมโต๊ะฉัน ฉันรู้ดีกว่าคุณว่าเขาเป็นยังไง ออกไปให้พ้น
โอ้โห
แล้วเธอก็เดินไปที่โต๊ะของเย่อยู่
คำถามคือทำไมคำพูดของฮันเสวยถึงได้สำคัญขนาดนั้น คำตอบก็คือ เพราะเธอคือคนที่มีสถานะสูงสุดในพีระมิดสังคมของโรงเรียนนี้
อ่า เพราะเธอคือเบอร์หนึ่งตัวจริง
ใช่ค่ะ การยอมรับของเธอจึงเปรียบเสมือนการรับรองสถานะใหม่ของเย่อยู่อย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกันมันก็คือการปฏิเสธอำนาจของโอวยังอยู่ไปในตัว
อืม
การที่เธอเลือกเข้าข้างเย่อยู่ มันคือการส่งสัญญาณให้คนทั้งห้องรับรู้ว่าเกมเปลี่ยนแล้วนะทุกคน คนที่คุมกระดานนี้ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป
เท่ากับว่าเย่อยู่ใช้พลังของตัวเองล้มโอวยังอยู่ แต่คนที่สวมมงกุฎให้เขาอย่างเป็นทางการต่อหน้าทุกคนก็คือฮันเสวยนี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ
ฉากสุดท้ายของตอนนี้คือโอวยังอยู่ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วครับ นอกจากกลับไปนั่งที่ของตัวเองอย่างข่มขืน เป็นการปิดฉากยุคสมัยของเขาอย่างสมบูรณ์แบบจริง
ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียนจนถึงในห้องเรียน จะเห็นว่ามันคือการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและสมบูรณ์แบบมาก
ๆ เร็วมากจริง
ใช่ค่ะ โครงสร้างสังคมเดิมที่เคยมีโอหยางอยู่เป็นยอดพีระมิด ได้พังทลายลง และโครงสร้างใหม่ที่มีเย่อยู่เป็นศูนย์กลางก็ได้ก่อตัวขึ้นมาแทนที่ในเวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง
จากการที่เราได้เจาะลึกเรื่องราวในวันนี้ จะเห็นได้เลยนะครับว่าเพียงชั่วข้ามคืนตัวตนของคนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ
อืม
แต่คนที่ไม่เคยมีใครสนใจเห็น กลายมาเป็นศูนย์กลางของความสนใจ และการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ได้สั่นสะเทือนโลกทั้งใบของคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่เคยอยู่บนจุดสูงสุดอย่างโอหยางอยู่
ใช่ค่ะ และเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อว่า พลังที่เย่อยู่ใช้กดดันโอหยางอยู่จนหมดสภาพนั้น มันคืออะไรกันแน่
นั่นสิครับ
มันเป็นเพียงความมั่นใจที่เกิดขึ้นมาใหม่จากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่ามันเป็นพลังพิเศษเหนือธรรมชาติบางอย่างที่เขาได้รับมาจริงๆ
อืม
และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จะส่งผลต่อสมการความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเขาฮันเสวียและโอหยางอยู่ในอนาคตต่อไปอย่างไร นี่คือสิ่งที่น่าติดตามมากค่ะ